สวัสดีครับพบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผมหากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับก็สามารถ support นะครับง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อแจ้งเตือนหรือการคอมเมนต์นะครับนอกจากนั้นแล้วเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับยังสามารถ support Channel เล็กๆช่องนี้ให้เติบโตต่อไปนะครับได้ด้วยการนะครับ donate ผ่านทาง Super Thanks นะครับหรือสมัครระบบสมาชิกนะครับตอนนี้ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับเริ่มต้นระดับที่1นะครับ50 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ มาเริ่มประเด็นแรกในคลิปนี้กันเลยนะครับด้วยโปรแกรมการแข่งขันของทีมลิเวอร์พูลนะครับทีมลิเวอร์พูลนะครับก็จะลงแข่งกับทีมไบรตันช่วงวันอาทิตย์นี้เวลา 4 ทุ่มนะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับ20 นาฬิกานะครับเวลา 2 ทุ่มลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งกับทีมไบรตันที่สนามแอนฟิลด์นะครับผม ส่วนตารางคะแนนในตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางนะครับลงเล่นไปแล้ว 28 เกมนะครับเท่ากับทีมอาร์เซนอลนะครับชนะ 19 เกมเสมอ 7 เกมและแพ้ 2 เกมเท่านั้นนะครับประตูได้เสียนะครับยิงได้ 65 ประตูเสียเพียง 26 ประตูนะครับประตูได้เสียบวก 39 นะครับมีอยู่ 64 คะแนนนะครับก็เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลนะครับจำเป็นนะครับต้องชนะคู่แข่งให้ได้และยิงประตูให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่สามารถทำได้นะครับเพื่อกลับไปอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงให้ได้อีกครั้งนะครับส่วนทีมไบรตันนะครับในฤดูกาลนี้นะครับณตอนนี้นะครับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางแล้วนะครับลงเล่นไปแล้ว 28 เกมมีอยู่ 42 คะแนนนะครับประตูได้เสียมีอยู่นะครับบวก 6 ด้วยกันนะครับเกมในวันอาทิตย์นี้นะครับก็จะเป็นเกมที่ยากอีก1เกมในฤดูกาลนี้แน่นอนนะครับโรเบโต เดแซร์บี้ไม่เคยคุมทีมไบรตันแพ้ทีมลิเวอร์พูลของเยอร์เกนคล็อปป์เลยสักครั้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเกมในวันที่นี้เวลา 2 ทุ่มนะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลนะครับห้ามพลาดนะครับเด็ดขาดนะครับและต้องให้กำลังใจเหล่านักเตะลิเวอร์พูลกันด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับวันอาทิตย์นี้เวลา 2 ทุ่มลิเวอร์พูลลงแข่งกับทีมไบรตันนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันเลยนะครับที่ภาพการฝึกซ้อมของเหล่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับเมื่อช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับทางเว็บไซต์ liverpoolfc.com สื่อทางการของทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาเปิดเผยภาพการฝึกซ้อมนะครับของ เหล่านักเตะลิเวอร์พูลช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับหลังเหล่านักเตะเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาตินะครับซึ่งเป็นการซ้อมก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับทีมไบรตันช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับนูนเยนนะครับก็สามารถสลัดอาการบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับสามารถลงฝึกซ้อมได้แล้วนะครับกับเพื่อนร่วมทีมนะครับโกเมสก็มาแล้วนะครับผลงานในเกมทีมชาติที่ผ่านมาโกเมสก็ลงเล่นนะครับให้กับทีมชาติอังกฤษทั้ง2เกมนะครับก็เล่นไปประมาณ105 นาทีเลยนะครับแล้วก็มีจังหวะสำคัญนะครับ1เกมนะครับในเกมที่ทีมชาติอังกฤษเจอกับทีมชาติบราซิลนะครับโกเมสลงไปช่วยนะครับแนวหลังนะครับจนสามารถป้องกันการเสียประตูนะครับได้นะครับในจังหวะที่โกเมสเจอกับทีมชาติบราซิลช่วงท้ายเกมนะครับผม เอนโดก็มาแล้วนะครับเอนโดนั้นนะครับก็ลงเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับหลังเกมทีมชาติญี่ปุ่นเจอทีมชาติเกาหลีเหนือนัดที่2นะครับไม่สามารถเล่นกันได้นะครับเนื่องจากเหตุผลสุดวิสัยนะครับผมเอนโดก็ถือเป็นนักเตะลิเวอร์พูลนะครับที่น่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับฟานไดนะครับก็กลับมาฝึกซ้อมแล้วเช่นกันนะครับผมหลุยส์ดิอาร์ตก็มาแล้วนะครับช่วงเบรกทีมชาติก็จัดไป1แอสซิสต์งามๆนะครับผม นี่นะครับบรรดานักเตะลิเวอร์พูลนะครับซาร่านะครับก็มาฝึกซ้อมแล้วนะครับคาดว่าซาร่านะครับถืออาจเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ฟิตที่สุดเลยก็ว่าได้ในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับเพราะได้รับวันหยุดนะครับแบบแล้ววันพักไปแบบเต็มๆนะครับแต่ระหว่างที่พักซาร่าก็ฝึกซ้อมเดี่ยวส่วนตัวตลอดนะครับ นี่ครับคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับก็ลงฝึกซ้อมแล้วเช่นกันนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็ประเดิมนะครับยิงประตูแรกให้กับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือได้แล้วนะครับ นี่นะครับคอนเนอร์แบรดลีย์ลงฝึกซ้อมแล้วนะครับผม เจอร์เกนคล็อปนะฮะนี่ว่าบรรยากาศนะครับของทีมลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างดีเลยนะครับเหล่านักเตะดาวรุ่งนะครับก็ลงเล่นนะครับร่วมกันนะครับและรวมถึงลงฝึกซ้อมร่วมกันกับนักเตะรุ่นพี่นะครับนี่นะครับฟานไดค์นะครับก็อยู่ท่ามกลางวงล้อมของเหล่านักเตะดาวรุ่งนะครับอย่างเจเดนแดนเชนในเอนโยนีนะฮะ นี่นะครับ เอเลียสก็มาฝึกซ้อมแล้วเช่นกันนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าช่วงเบรกทีมชาติที่ผ่านมาเอเลียสฟอร์มฮอตจริงๆนะครับทำไป2แอสซิสต์นะครับให้กับทีมชาติอังกฤษชุด U21 นอกจากนั้นแล้วยังสามารถยิงประตูนะครับให้กับทีมชาติอังกฤษ U21 ได้อีกด้วยนะครับโดยสรุปแล้วนะครับณตอนนี้นะครับเอเลียสมีส่วนร่วมกับประตูที่ทีมชาติอังกฤษนะครับและทีมลิเวอร์พูลยิงได้จำนวน 22 ประตูเข้าไปแล้วนะครับทั้งในเรื่องของการทำประตูและแอสซิสต์นะครับฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของเอเลียสในเรื่องเกมรุกเป็นอย่างมากนะครับ นี่นะครับผม โซโบก็มาแล้วเช่นกันนะครับโซโบนะครับช่วงเบรกทีมชาติที่ผ่านมาโซโบก็ยิงไปได้ถึง2ประตูเลยนะครับจาก2เกมนะครับเกมแรกก็เป็นการยิงจุดโทษนะครับก็เกมต่อมาก็เป็นการยิงในเวลาการแข่งขันนะครับผลงานของโซโบก็ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับในช่วงเวลานี้นะครับแม้กระทั่งทีมชาติเขาก็ยังคงทำผลงานได้ดีนะครับคาดว่าโซโบนะครับสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้งแล้วนะครับผม นี่นะครับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ก็มากลับมาแล้วลงฝึกซ้อมเช่นกันนะครับช่วงเบรกทีมชาติก็จัดไป1ประตูนะครับสำหรับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับตอนนี้อเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ก็เป็นนะครับคนสำคัญนะครับกองกลางคนสำคัญของทีมลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับเจเดนแดนกับแม็กคอนเนลนะครับก็ลงฝึกซ้อมอย่างขมักเขม้นนะครับผมดาวินนูเยสนะครับก็เรียกได้ว่ารักษานะครับอาการบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับเสร็จสิ้นแล้วก็ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับก็น่าจะได้ลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับผม นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับภาพการฝึกซ้อมของเรานักเตะลิเวอร์พูลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูภาพการฝึกซ้อมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลก็สามารถลงฝึกซ้อมได้แล้วเช่นกันนะครับผมแต่นะครับจะเป็นการลงฝึกซ้อมเดี่ยวไปก่อนนะครับยังไม่สามารถลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับทางนะครับล่าสุดนะครับทางพอจอยนะครับนักข่าวสายหงส์เทียร์ 1ก็คาดการณ์ว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์น่าจะกลับมาลงสนามช่วยทีมลิเวอร์พูลได้อีกครั้งนะครับในช่วงวันที่ 7 เมษายนที่ลิเวอร์พูลลงแข่งเกมแดงเดือดนะครับที่ กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเทรนต์น่าจะกลับมาลงสนามได้ในเกมนั้นนะครับก็ต้องมาดูว่าจะลงสนามในรูปแบบไหนนะครับจะเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับหรือลงมาเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับแต่ตอนนี้ล่าสุดนะครับเทรนต์ลงฝึกซ้อมได้แล้วนะครับสามารถซ้อมเดี่ยวไปก่อนนะครับกับลูกบอลได้นะครับนี่ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับจากทางทีมลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากเจมส์เพียร์สและเดวิดออนสตีนครับเริ่มกันที่เจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์เทียร์ 1จากเว็บไซต์ The Athletic ก่อนนะครับเจมส์เพียร์สนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าอาการบาดเจ็บของโรเบิร์ตสันหรือร็อบโบไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดเอาไว้นะครับหลังร็อบโบได้รับบาดเจ็บจากเกมกระชับมิตรที่ทีมชาติสกอตแลนด์แพ้ทีมชาติไอร์แลนด์เหนือนะครับผลการสแกนเปิดเผยว่าข้อเท้าและเส้นเอ็นของร็อบโบ ไม่ได้เสียหายนะครับแม้จะเดินกระเพลกออกจากสนามตอนโดนเปลี่ยนตัวก็ตามนะครับคาดว่าร็อบโบต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวหลายวันนะครับแต่ไม่ต้องพักรักษาตัวเป็นสัปดาห์นะครับน่าจะใช้เวลาในการรักษาตัวประมาณ 1-6 วันเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับร็อบโบนะครับต้องทดสอบความฟิตอีกครั้งนะครับว่าจะสามารถลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ที่ลิเวอร์พูลแข่งกับทีมไบรตันได้หรือไม่นะครับหากไม่สามารถลงเล่นได้ร็อบโบก็น่าจะกลับมาเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งในเกมเยือนที่ลิเวอร์พูลแข่งกับทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดช่วงวันพฤหัสหน้านะครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับทางเจมส์เพียร์รวมถึงเดวิดออนสตีนนะครับยังออกมารายงานอีกว่าลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกคาดการว่าชาบี อลอนโซน่าจะอยู่คุมทีมเลเวอร์คูเซ่นต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับทั้งสองสโมสรนะครับจึงจะหันเหไปทาบทามกุนซือคนอื่นที่เป็นเป้าหมายแทนโดยที่ลิเวอร์พูลนะครับทราบมาระยะหนึ่งแล้วว่าอลอนโซไม่น่าจะออกจากทีมเลเวอร์คูเซ่นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลก็เริ่มตัดใจจากอลอนโซแล้วนะครับและจะหันเหไปทางกุนซือคนอื่นๆนะครับประเด็นต่อมากันเลยนะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทางพอจอยนะครับพอจอยนักข่าวสายหงเชียร์หนึ่งจากเว็บไซต์ The Times นะครับสื่อคุณภาพก็ได้ออกมารายงานเช่นกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะไปทาบทามผู้จัดการทีมคนอื่นที่ไม่ใช่ชาบี อลอนโซแล้วนะครับหลังลิเวอร์พูลยอมรับแล้วว่าอลอนโซน่าจะคุมทีมเลเวอร์คูเซ่นต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับโดยตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลก็จะหันเหไปให้ความสำคัญกับรูเบน อาโมริมผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนแทนนะครับรวมถึงโรเบโต เดแซบี้ผู้จัดการทีมไบรตันด้วยนะครับตอนนี้ชาบี อลอนโซนะครับไม่ได้อยู่ในรายชื่อผู้จัดการทีมชุดสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลต้องการมาให้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของเจอร์เก้นคล็อปป์อีกแล้วนะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลเชื่อว่าอลอนโซไม่พร้อมเป็นตัวเลือกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมีข้อบ่งชี้ว่าอลอนโซตั้งใจที่จะอยู่เลเวอร์คูเซ่นต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับเพื่อสานต่อความสำเร็จของเขาที่เยอรมันนะครับจากเหตุผลนี้นะครับทำให้รูเบน อโมริมและโรเบโต เดแซบี้ได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลมากขึ้นในทันทีนะครับผม นอกจากนั้นแล้วนะครับพอจอยนะครับยังออกมาให้ข้อมูลนะครับเพิ่มเติมอีกว่ารูเบน อาโมริมนะครับปัจจุบันนะครับอายุ 39 ปี สัญชาติโปรตุเกสนะครับสมัยเป็นนักเตะนะครับอาโมริมก็ได้ลงเล่นให้กับทีมเบเลเนลสนะครับและทีมเบนฟิก้าก่อนที่เขานะครับจะรับงานโค้ชให้กับทีม ให้กับทีมบาก้าในปี 2019 นะครับซึ่งหลังจากผ่านการคุมทีมบากราไปได้ 13 เกมเท่านั้นทีม Sporting Lisbon ก็ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาอาโมริมจำนวน 10 ล้านยูโรหรือประมาณ 8.5 ล้านปอนด์ในช่วงเดือนมีนาคมปี 2020 เพื่อดึงตัวอาโมริมมาคุมทีม Sporting Lisbon นะครับหลังมาคุมทีม Sporting Lisbon นะครับอาโมริมก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสได้ในฤดูกาลแรกที่เขาคุมทีมทันทีนะครับซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะครับที่เบนฟิก้าสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับได้แชมป์ลีกอีกครั้งนะครับนับตั้งแต่ปี 2002 ปัจจุบันนะครับทีม Sporting Lisbon ของอาโมริมนะครับอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงโดยมีแต้มอยู่ห่างจากทีมเบนฟิก้าที่อยู่ในอันดับที่ 2 อยู่ 1 คะแนนนะครับผมส่วนสไตล์การคุมทีมของอาโมริมนั้นนะครับทางพอจอยก็ได้สรุปแบบสั้นๆว่าอาโมริมนะครับมักเล่นด้วยเซนเตอร์แบ็ก3คนโดยใช้การ pressing ที่เข้มข้นไล่กดดันคู่แข่งให้เสียการครองบอลนะครับและพอจอยยืนยันว่าอาโมริมมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 17 ล้านปอนด์นะครับผมนี่นะครับ Release clause นะครับ in his contract of up to 17 ล้านปอนด์นะครับผม ส่วนโรเบโต เดแซบี้นะครับปัจจุบันอายุ 44 ปีนะครับสัญชาติอิตาลีนะครับริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการนะครับผอ.กีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับเคยพยายามแต่งตั้งเดแซบี้เป็นผู้จัดการทีมบอร์นมัธในเดือนกันยายนปี 2022 นะครับแต่เดแซบี้ก็ไปคุมทีมไบรตันแทนนะครับเดแซบี้นะครับได้สร้างผลงานที่น่าประทับใจให้กับทีมไบรตันหลังพาทีมไบรตันไปเล่นบอลยุโรปได้เป็นครั้งแรกด้วยการพาทีมไบรตันจบในอันดับที่ 7 ช่วงฤดูกาลที่แล้วนะครับการขายนักเตะอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ให้กับทีมลิเวอร์พูลและมอยเซสไกเซโดให้กับทีมเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมารวมถึงปัญหานะครับอาการบาดเจ็บของนักเตะที่เกิดขึ้นภายในทีมไบรตันฤดูกาลนี้นะครับได้ส่งผลกระทบต่อทีมไบรตันเป็นอย่างมากนะครับอย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันทีมไบรตันก็ยังคงอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางนะครับเดแซบี้นะครับไม่เคยคุมทีมแพ้เยอร์เกนคล็อปนะครับเขาคุมทีมแข่งกับคล็อปมาแล้วทั้งหมด 4 เกมนะครับชนะคล็อป2เกมเสมอกับคล็อป2เกมนะครับและกำลังพาทีมไบรตันมาแข่งกับทีมลิเวอร์พูลในช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากทางพอจอยนะครับตอนนี้นะครับนักข่าวสายหงส์เทียร์ 1อย่างพอจอยและทางเจมส์เพียร์สนะครับก็ยืนยันแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลตัดใจนะครับจากการคว้าตัวอลองโซมาคุมทีมแล้วนะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลนะครับเข้าใจว่าอลองโซน่าจะอยู่คุมทีมเลเวอร์คูเซ่นต่อไปอย่างน้อยอีก1ฤดูกาลนะครับอลองโซ ไม่ใช่เนี่ยไม่พร้อมนะครับไม่พร้อมเป็นตัวเลือกให้กับทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็จะหันเหนะครับไปให้ความสำคัญกับเป้าหมายรองนะครับอย่างรูเบน อาโมริมและโรเบโต เดแซร์บี้แทนนะครับแล้วเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลนะครับอยากให้ใครมาคุมทีมนะครับระหว่างโรเบโต เดแซร์บี้และรูเบน อาโมริมครับเพื่อนๆอยากให้ใครมาคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเยอร์เกนคล็อปป์ผมรออ่านคอมเมนต์อยู่นะครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ